เมื่อวานนี้นะครับมีการประกาศผลรางวัลสยามดารานะครับเล่าให้ฟังเลยว่ามีใครได้รางวัลอะไรบ้างนะครับ
เล่าสิ จ้ะ
เมื่อวานนี้นะฮะมีศิลปินดาราไปร่วมงานประกาศรางวัลสยามดาราอวอร์ด 2011 นะครับมอบให้เป็นกำลังใจสำหรับคนบันเทิงในแขนงต่างๆ มากมายเลยนะครับใครได้รางวัลอะไรกันบ้างนะครับเรารวบรวมให้ฟังกันแล้วนะฮะรางวัลนักร้องลูกทุ่งยอดเยี่ยมหญิงนะครับได้แก่คุณต่ายอรไทยนะฮะ
ฮะ จ้ะ
รางวัลนักร้องลูกทุ่งยอดเยี่ยมชายได้แก่คุณยิ่งยงยอดบัวงามนะครับนักร้องลูกทุ่งยอดนิยมเป็นของคุณตั๊กแตนชลดานะครับส่วน เพลงฮิตโดนใจจะเป็นใครเดี๋ยวมาลุ้นนี่ว่ายสวยมากเลยอ่ะ
เอ็นดูมะ
ต่ายอรไทยนะฮะ
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนนะครับนี่นะฮะเพลงฮิตโดนใจเป็นใครไม่ได้กวาดมาหลายเวทีแล้วนะครับซิงคูล่านะครับได้รับไปนะครับตามความคาดหมายนักร้องไทยสากลยอดนิยมหญิงได้แก่นิวจิ๋วนะครับแล้วก็พี่เบิร์ดรับไปด้วยครับในฐานะของนักร้องชายยอดนิยมนะครับและก็นักร้องกลุ่มยอดนิยมตกเป็นของ
เต้นเต้น ใครกันนักเรียน
นี่ Potato นะฮ้ะรับไปเป็นกลุ่มเลยนะครับและก็รางวัลบุคคลทรงคุณค่าของวงการบันเทิงได้แก่นะครับคุณสมบัติเมธานีครับและผู้กำกับทรงคุณค่าของวงการละครได้แก่คุณไพรัตน์สังวริบุตรนะครับ
โอ นักเรียน ค่ะ
และบุคคลคุณค่าของวงการดนตรีได้แก่คุณอาสุเทพวงศ์คำแหงครับมาที่สาขาภาพยนตร์กันบ้างนะครับกลุ่มนี้คือได้รับภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยมปัญญาเรนูนะฮะ
เย้
แล้วก็นักแสดงหญิงยอดเยี่ยมนะครับหนูนาจากกวนมึนโฮ
ต้องได้เลย ผู้สวย
แล้วก็นักแสดงชายก็ได้ด้วยนะครับนำชายยอดเยี่ยมก็คือน้องเต๋อฉันทวิชย์จากกวนมึนโฮเช่นเดียวกันส่วนโตโน่ได้รับรางวัลนะครับดาวรุ่งชายฟังโตโน่พูดหน่อย
จะเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ สมกับเป็น เกิดมาเป็นลูกผู้ชาย เกิดมาเป็นคนไทยครับ ขอบคุณนะครับ
นะฮะและนักแสดงสมทบยอดเยี่ยมนะครับได้แก่เบนซ์ปุญญาพรจากละครเพลิงพรหมนะครับแล้วก็ร้ายได้ใจนี่แหละน้องขวัญอุสามณีก็ได้รับรางวัลด้วยจากเรื่องเดียวกันนะครับเพลิงพรหมครับแล้วก็ว่าไงคะอาฟังหน่อย นี่ครับนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนะฮะสาขาละครโทรทัศน์ได้แก่คุณป้องณวัฒน์จากค่าของคน
อยู่ที่ผงของอ่าง
ใช่แล้ว และสตาร์เซ็กซี่นะครับน้องเมพิชนาธนะครับ
หนุ่มๆ รวมไปถึงสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ที่ยังเห็นเป็นเซ็กซี่อยู่ก็เอาเป็นว่า จะพยายามคงความเซ็กซี่อย่างนี้ตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
รางวัลต่อไปชอบมากสวยทิ่มใจ
สวยทิมใจ
ชื่อรางวัล
ใครอ่ะ
แพนเค้กได้ไง
น้องแพนเธอทิมใจจริงๆอ่ะ
ก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทั่วประเทศนะคะ ที่ติดตามผลงานมาตลอดแล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวย
ครับสวยตลอดกาล
และก็รางวัลขวัญใจสยามดาราได้แก่อ้ำพัชราภา
เย้
อ่า ชูหน่อยชูหน่อย
เต้นนะคะ ฟังเมื่อกี้ว่าเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีเนี่ยสมควรมากค่ะ เพราะเป็นคนที่อัธยาศัยดีเหลือเกิน จริงๆนะคะ ก็ขอบคุณค่ะเป็นรางวัลที่ได้จาก ความเอ็นดูความเมตตาของพี่ๆที่มีให้อ้ำนะคะอ้ำขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ครับและแน่นอนนะครับว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยยังคงเป็น
นั่นแหละครับ
สวยๆกันทั้งนั้นเลยอ่ะ
น้องแพนก็สวยเนอะ
น้องแพนไม่เคยเห็นลุคนี้เลยนะ
น้องแพนดูดีอะไรนะสวยทิ่มใจ
สวยทิ่มใจ
สวยจริง
อุ้ยทำไมไม่อ่านต่อเผื่อจะมีพวกเราจะขึ้นรับแล้วนะ
ๆสวยอะไรคะ
สวยล้างไต
น่าจะได้รับ รางวัลต่อไป สวยล้างไตอ้นศรีพันธ์ ได้คู่กับพี่เอเลยนะ เพราะว่าล้างไตพี่เอตลอดล้างถุงที่อยู่ข้างนอก
โอ้ถุงก็อยู่
ถุงอะไร
ถุง
ถุงโชคดีได้ไง